สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ทำอย่างไร ทำอย่างไรนะครับ จึงจะมีเงินเยอะๆ ทำอย่างไรจึงจะมีเงินเยอะๆ ผมขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับที่กำลังเรียนอยู่นะ เราจะใช้ keyword ความหมายในไพ่ชุดการเงินนะ โอเค แต่มิติการแปลมันอาจจะ เป็นอ่านการอ่านในมิติของทำอย่างไรในเรื่องของการเงินมิติการเงินเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูต่อว่าทำอย่างไรจึงจะมีเงินเยอะไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ชาวราศีพฤษภนะไพ่บอกว่า The Sun The Sun ถ้าเป็นความหมายจริงๆอ่ะคือความสำเร็จความสดใสความร่าเริง แต่ The Sun ขึ้นมาเป็นใบแรก ของ ทำอย่างไรจึงจะมีเงินเยอะๆ ใบแรกมีอิทธิพลมากที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภ อะไรก็ได้ง่ายๆ ง่ายๆในที่นี้คือ เด็กก็ซื้อได้ทำอะไรที่มันเล็กๆง่ายๆสะดวกสะดวก โอเคไหม เล็กๆง่ายๆสะดวกสะดวกเข้าถึงได้ทุกคน เข้าถึงได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมธุรกิจ มันต้องไม่ใหญ่มาก มันต้องเป็นหน่วยเล็กๆที่ใครๆก็หยิบซื้อได้อย่างสะดวก อ่า ราศีพฤษภครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณสังเกตเห็นในไพ่เดอะซันคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวล เด็กขี่ม้าความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเรา ทำเพียงลำพังเด็กไม่สามารถจะไปขี่ม้าได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่มีคนคอยช่วยเหลือโอบอุ้มขึ้นไปขี่บนม้า โอเคไหมเพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับความรู้สึกดีทางใจ ทำให้รู้สึกดีทางใจเพราะฉะนั้น ทำอย่างไรจึงจะมีเงินที่เยอะ คุณต้องทำให้ ทุกๆคนรู้สึกดีทางใจ คอนเซปต์ความหมายคือ ดีทางใจ คุณต้องเป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้โอบอุ้มเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง อ่า เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของคนหลายๆคน ทำให้เขามีความสุข ขอดูต่อนะครับใบที่สองครับข้อมูลเพิ่มเติมคืออะไร อยู่เบื้องหลังทำให้มีความสุขแล้วต้อง สมดุลด้วยนะมันต้องมีความสมดุลด้วย ต้องทำเยอะด้วยสองเหรียญก็ต้องทำเยอะด้วยสมดุลด้วยทำเยอะด้วย โอเค ใบที่สามครับ มันต้องสบายด้วยนะไม่สบายมันไม่ได้แล้วมันมีเรื่องของความสุขสบายเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความเรื่องของใจดีมีเมตตาแต่ผมมองเรื่องถึงความสุขสบาย โอเคแหละมาดูต่อใบที่สี่ มันต้องเอาจริงเอาจังหนักหน่วง โอเคเพราะฉะนั้น สิ่งที่ เรามองเห็นเรามองเห็นอะไรบ้างเห็นเดอะซันเห็นสองเหรียญ ราเอ็มเพสแปดเหรียญ ถ้าถ้าคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ คุณจะรวย คุณจะมีเงินเยอะ อะไรล่ะที่เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ อยู่เบื้องหลังของความรู้สึก มีแรงขับเคลื่อน ทำให้คนสะดวกสบาย และแสงอาทิตย์นี้ยังช่วยเหลือใครหลายๆคนในเรื่องของการทำมาหากินด้วย เพราะฉะนั้นราศีพฤษภผมมองเห็นอยู่ สิ่งหนึ่ง ทางออกหนึ่งที่ทำให้คุณมีเงินเยอะๆคือคุณต้องไปเล่น คุณต้องไปเล่นของที่เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง โซลาร์เซลล์ การเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ ใหญ่ไปไหมฝันใหญ่ฝันโตไปไหมครับ โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ถ้าคุณอยากให้มีเงินเยอะๆคุณต้องมาจับธุรกิจนี้ ราศีพฤษภ เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์พลังงาน ความร้อน พลังงานความร้อนแสงอาทิตย์ ทำให้ ใครหลายๆคนรู้สึกดีมีความสุข พลังงานแสงอาทิตย์ที่ก่อให้เกิดการหมุนเวียนของพลังงาน แสงอาทิตย์พลังงานที่ทำให้คนรู้สึกสะดวกสบาย และทำให้คนมีอาชีพ จากแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้น แสงอาทิตย์ก่อเกิดพลังงาน สิ่งที่เราพอจะจับต้องได้ก็คือการแปรรูปแบบความร้อนในรูปแบบของพลังงานความร้อนแสงอาทิตย์ ถ้าคุณจับธุรกิจตรงนี้ได้มีเงินเยอะ แต่ก็จะมีคนบอกว่าโอ้อาจารย์โปรเจกต์ใหญ่เหลือเกินหนูทำไม่ไหวหรอก โปรเจกต์มันใหญ่มาก อ่ะ เราก็ลดระดับชั้นลงไปถ้าเราไม่มีเงินลงทุน เราก็ทำแบบเล็กๆธุรกิจพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์แบบเล็กๆ อ่า ของที่เกี่ยวข้องกับการตากแดด เอาแบบบ้านๆเลย ของที่เกี่ยวข้องกับการตากแดดทุกชนิดโอเคทำให้คุณมีเงินเยอะแน่นอน เออทุกอย่างเลยนะ อะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นต้องมี keyword คำว่าใช้ตากแดดอะ กล้วยตากได้ไหม ปลาตากแห้งใช่ไหมแต่คุณก็ต้องทำให้มันถูกสุขอนามัยใช่ไหมคุณอาจจะต้องไปออกแบบเตาอบแสงอาทิตย์ เอ่อห้อง ห้องตากแสงอาทิตย์ เอ่อ เกี่ยวข้องกับการตากแดดที่ที่มันมีคำว่าสะอาดปลอดภัยเข้ามา ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ คุณทำได้หมด คุณจะไปทำตู้ตู้ตากกล้วยขายก็ได้หรือว่าตะแกรงตาก ปลา ตากอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์อ่ะ มันยูสอ่ะยูสเป็นเกี่ยวกับเอาพลังงานแสงอาทิตย์นำมาใช้แล้วคุณทำ ทำของที่เกี่ยวข้องกับมันต้องใช้กับแสงอาทิตย์อ่ะ พอนึกออกปะคุณเราทำราวตากผ้าก็ได้อ่ะ <laughs> จนปัญญาจริงๆทำราวตากผ้าก็ได้นะเพราะมันต้องใช้แสงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ เออ เพราะฉะนั้น คุณมีทุนมากคุณก็ทำโซลาร์เซลล์ทำพลังงานแสงอาทิตย์มีทุนน้อยหน่อยคุณก็ทำของที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นแสงอาทิตย์เนี่ยจะทำผลิตเงินให้กับคุณมากมายไปเลย ถ้าคุณมองเห็นทางออกแต่ตอนนี้ concept ที่ผมแนะนำให้กับชาวราศีพฤษภก็คือแสงอาทิตย์ถ้าคุณนำ concept keyword นี้ไปใช้ปรับกับธุรกิจของคุณหรือความชอบส่วนตัวของคุณหรือไปปรับใช้ตามสติปัญญาของคุณแล้ว ผมเชื่อว่า จะทำให้คุณมีเงินเยอะ ผมเชื่อว่านะ ด้วยปัญญาด้วยความสามารถของคุณผมว่า คุณคือคนเก่งขยันอดทนเพียงแต่ว่าถ้าคุณได้ concept ได้แนวคิดได้กุญแจหลัก มันจะทำให้คุณไปไวมากยิ่งขึ้นทำให้คุณสะดวกมากยิ่งขึ้นทำให้คุณมองเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าคุณจะไล่จับเงิน คุณก็ต้องมีเครื่องมือในการจับเงินด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นราศีพฤษภอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์ เกี่ยวข้องกับการหมุนเวียนการใช้พลังงานการทำให้คนสุขสบายมากขึ้นจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือทำให้คนมีอาชีพ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ชาวราศีพฤษภ มีเงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคจบแล้วนะครับขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ